ศาสตราจารย์เกียรติคุณดรมนัสสุวรรณ อุปนายกสมาคมมหาวิทยาลัย ได้เป็นประธานในการเปิดการประชุมสัมมนา เพื่อระดมความคิด ติดตามการดำเนินงานโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย และรับฟังข้อเสนอแนะ เพื่อพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย โดยมีกรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิ กรรมการสภาวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสอนชัยมุ่งไทยสงฆ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการประชุม และมีการนำเสนอภาพรวมการดำเนินงาน โครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย จากนั้นได้มีการรับฟังข้อเสนอแนะจากผู้ทรงคุณวุฒิและข้อเสนอแนะต่อโครงการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสอนชัยมุ่งไทยสงฆ์กล่าวว่า การประชุมในครั้งนี้เป็นการประชุมร่วมสามสภาหนึ่งกิจการ ประกอบด้วยสภาวิชาการ สภามหาวิทยาลัย และสภาคณาจารย์และบุคลากร และกิจการส่งเสริมมหาวิทยาลัย เพื่อเป็นการระดมความคิดเห็นเกี่ยวกับการติดตามดำเนินงาน โครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย และเป็นการรายงานว่าในรอบปีที่ผ่านมานั้น เราได้ทำอะไรไปบ้าง ต่อไปเราจะทำอะไรต่อไปบ้าง และเป็นการ brainstorm หรือการระดมความคิดในเรื่องของการพัฒนาในอนาคตของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายโดยผู้ที่เข้าร่วมในครั้งนี้จะมีผู้บริหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเข้าร่วมรับฟังด้วย เพื่อที่จะนำนโยบายไปแปลงต่อไปสู่การปฏิบัติต่อไป
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ